ครับผมงานคอนเสิร์ตในวันนี้นะครับก็ชื่องานฟังใจจัดนะครับผมคืองานฟังใจจัดก็เป็นคอนเสิร์ตที่เป็น flagship ประจำปีของทางฟังใจนะครับก็จะเป็นคอนเสิร์ตที่รวบรวมศิลปินหลากหลายแนวนะครับแล้วก็มีทั้งศิลปินที่กำลังเป็นคลื่นลูกใหม่ศิลปินที่เรียกว่า establish อยู่แล้วแล้วก็จะมีศิลปินที่บางทีเราก็จะเชิญมา comeback reunion กันเฉพาะกิจในงานนี้นะครับผม
เรียกได้ว่าแบบครบรอบสิบปีที่ผ่านมาครั้งนี้คือปีที่สิบเอ็ด
ใช่ครับ
แล้วคิดว่าอันนี้เป็นกิจกรรมแรกเลยป่ะครับ
กิจกรรมแรกของ
ของของทางฟังใจในครบรอบสิบเอ็ดปี
อ่ะก็เป็นกิจกรรมที่เรียกว่าเป็นหมุดหมายสำคัญในการครบรอบ สิบเอ็ด ปีคือจริงๆฟังใจจัดปีนี้เนี่ยเรามีไปจัดที่ภาคอีสานมาแล้วสี่ครั้งนะครับแล้วก็กลับมาครั้งสุดท้ายที่กรุงเทพก็เป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วก็มี line up ที่มีเซอร์ไพรส์มีความแปลกใหม่มากที่สุดครับผม
เรียกว่าศิลปินวันนี้มาครับข้างมีการคัดสรรยังไงที่มามาคอนเสิร์ตวันนี้
ก็อย่างที่เรียนไปครับว่ามีทั้งศิลปินที่เป็นคลื่นลูกใหม่เนาะมีศิลปินที่ปัจจุบันกำลังได้รับความนิยมแล้วก็เนี่ยครับศิลปินที่ยืนข้างๆผมในวันนี้นะครับ Part-Time Musician ก็เป็นการ reunion ครั้งพิเศษนะครับครั้งแรกในรอบเก้าปีครับผม
ครับในส่วนของในรอบปีนี้ครบรอบสิบเอ็ดปีแล้วเดี๋ยวจะมีในอนาคตมีอะไรเพิ่มเติมไหม
ก็เป็นการขึ้นทศวรรษใหม่ของฟังใจนะครับในรอบ สิบเอ็ด ปีก็เรียกว่าเป็นเดี๋ยวเรากำลังจะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างที่เห็นใน backdrop วันนี้ก็จะเห็นว่าโลโก้ของเราเนี่ยเป็นโลโก้ใหม่ละซึ่งเร็วๆนี้เนี่ยก็จะมีการ announce อีกครั้งหนึ่งว่าขึ้นทศวรรษใหม่ของฟังใจนะครับเรากำลังจะเดินไปในทิศทางไหนบ้างเร็วๆนี้ครับผม
พี่ท็อปมองในมิติของ เพลงในปัจจุบันเป็นยังไงบ้างฮะที่คิดว่าถึงในแนวทางในดนตรี
วงการบ้านเราตั้งแต่ผมเริ่มทำฟังใจ วงการเพลงบ้านเรานะครับตั้งแต่เริ่มทำฟังใจมาก็รู้สึกว่าเป็น อยู่ในทิศทางที่น่าตื่นเต้นมากนะครับเพราะว่า มีศิลปินใหม่ๆที่เป็นศิลปินอิสระศิลปินนอกกระแสที่เขาสามารถทำงานเพลงที่ตัวเองเชื่อได้แล้วก็สามารถติดต่อสื่อสารกับแฟนเพลงได้โดยตรงนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จได้มากขึ้นมากกว่าแต่ก่อนตอนที่ผมเริ่มทำฟังใจใหม่ๆมากเลยนะครับเรียกว่าความหลากหลายในวงการดนตรีเราตอนนี้แบบเป็นเรื่องที่แบบน่าตื่นเต้นมากๆครับ
แล้วโอกาสในการที่จะแสดงคอนเสิร์ตเป็นของตัวเอง
ก็เราจะได้เริ่มเห็นนิมิตหมายใหม่ๆครับศิลปินที่เป็นอิสระไม่มีค่ายเพลงครับสามารถจัดคอนเสิร์ตสเกล สามถึงสี่ พันคนจัดที่ Thunderdome จัดที่ Union Hall ได้แล้วก็บัตรโซเอาประสบความสำเร็จซึ่งถ้าย้อนกลับไป สิบเอ็ด ปีที่แล้วเนี่ยเราจะจินตนาการภาพเหล่านี้ไม่ออกเลยแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในจุดที่วงการเพลงไทยเราสามารถมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยผมว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆครับ
หรือว่าทางพี่ท็อปก็คือจะก็จะมีกิจกรรมอย่างนี้
ใช่ครับทางฟังใจเองก็ยังจะเป็นหนึ่งในเอ่อเรียกว่าอ่า
community
community สำคัญเป็นหนึ่งในแรงผลักดันสำคัญที่จะทำให้ศิลปินไทยในกระแสนอกกระแสเนี่ยเติบโตไปพร้อมกันทั้งวงการตลอดไปครับ
การการเข้า community ของทางฟังใจนี่ยากง่ายยังไงบอกได้ไหมครับในส่วนของศิลปินต่างๆถ้าเกิดอยากจะเข้าร่วม
จริงๆก็ก็ง่ายมากเลยครับก็แค่ติดเอ่อเราเราเปิดพื้นที่เราเป็น จุดสำคัญของฟังใจเนี่ยคือเรายึดถือ motto ของเราคือคำว่าประชาธิปไตยทางดนตรี คือเราพยายามจะให้โอกาสศิลปินเนี่ยเท่าๆกันนะครับในการให้พื้นที่เขาในการสร้างโอกาสให้เขาได้ทั้งมีพื้นที่ในงานแสดง หรือว่ามีพื้นที่ที่จะได้แสดงออกความเป็นตัวตนของตัวเองเนี่ยอย่างเต็มที่นะครับผม
ครับ อ่าแล้ววันนี้มีความพิเศษคือมี reunion ของทางพาร์ทไทม์
ใช่ใช่
อ่าพูดถึงทางศิลปินเชิญครับ
ครับผมก
แนะนำแนะนำตัวนิดนึง
็ สวัสดีครับพวกเรา
พี่นิก
ทั้งหมดเนี่ยครับคือ Part Time Musician ครับ
ครับ
ขาดไปหนึ่ง ครับขาดไปหนึ่งครับพอดีไปรับงานต่อครับ
เออที่มาที่ไปยังไงมามาร่วม
ที่มาที่ไปก็ผมว่าก็อาจจะเป็นเมื่อจริงๆเราก็เป็นเหมือนลักษณะครบรอบเหมือนกันเพราะว่างานล่าสุดที่เราเล่นกับฟังใจเนี่ยแบบ
งาน
proper เลยของวงเราก็ประมาณสิบปีที่แล้วเหมือนกันมันก็เหมือนเป็นการแบบ เออบรรจบว่าเออเป็นวันครบรอบของ จินตนาการว่าเป็นวันครบรอบของกันและกันพอดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี
มีช่วงห่างหายไปยังทำดนตรีอยู่
ก็ ถ้าสิ่งที่ปล่อยไปเรียกว่าดนตรีผมใช้คำว่าทำ
แต่ว่าแฟนๆเขารอคอย
ผมก็ผมว่าผมก็รอไม่แพ้กับแฟนๆครับ
ช่วงห่างหายไปทางทีมวงมีการพูดคุยกันอยู่สม่ำเสมออยู่ป่ะครับ
จริงๆพูดคุยครับพี่แต่ว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นั้นจะเป็นเรื่องไร้สาระ ซึ่งเพลงก็อยู่ในนั้นด้วยนะฮะ เป็นเรื่องไร้สาระอย่างหนึ่งเหมือนกัน
แล้วความพิเศษของวันนี้ที่มา reunion กันคือการกลับมานี่คือจะเป็นเฉพาะกิจหรือว่าเป็นถาวรหรืออะไรยังไง ทาง
ผมก็อยากให้ทุกอย่างมันเป็นถาวรนะครับพี่ แต่ว่าเราก็ไม่สามารถล่วงรู้อนาคตได้เพราะกฎเกณฑ์ของเวลามันก็ทำหน้าที่ของมัน
บ้านฟังใจจัดนะครับก็เป็น
ยังมาทัน
flagship ประจำทุกปีครับจัดมาต่อเนื่องอ่า สี่ห้า ปีละปีนี้ก็ครบรอบ สิบเอ็ด ปีของเรานะครับแล้วก็ยังจะมีต่อไปเรื่อยๆทุกปีนะครับผมก็ แล้วก็รอติดตามกันได้นะครับว่าเรื่องที่เรา rebrand ใหม่นะครับว่าทิศทางของบริษัทฟังใจกำลังจะเดินไปในทิศทางไหนนะครับเดี๋ยวจะมีการส่งข่าวให้ทุกท่านได้รับทราบกันเร็วๆนี้ครับ